สบายดีเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน อันนี้อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในหม้อนั่นนะ นั่นก็คือสมุนไพรไทยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยขิง กระชายขาว ตะไคร้ ใบมะกรูด และก็หอมแดง อันนี้เอามาหั่น เอามาทุบ เอามาสับ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อ เติมน้ำลงไป ถามว่าทำทำไม ก็ทำเพื่อที่จะต้มเอาน้ำมาดื่ม พร้อมทั้งสูดกลิ่น ซึ่งปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลว่ากันว่า สามารถที่จะยับยั้งบรรเทา แล้วก็ป้องกันไอ้เชื้อโควิด-19 มันได้ สิจริงแท้แน่นอนประการใด อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้นำเด้อ อันแต่ว่าพี่น้อง อยากสิลองเบิ่ง อยากสิลองเฮ็ด อยากสิลองทำ ก็เชิญสละลา บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้อง <laughs> นะครับ สมุนไพรไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลก ลองทำดูนะครับ ต้มเสร็จ จะมีกลิ่นอบอวลหอมฟุ้งไปทั้งบ้าน ท่านไม่เชื่อท่านลองดูนะครับ หายใจเข้าไปจะโล่งจมูกออกมากๆ นี่ๆๆๆ นะครับ นี่เดือดแล้วสุกแล้ว กลิ่นหอม มันก็คือเครื่องต้มยำอันดีๆ นี่นั่นเองนะครับท่าน ท่านใดจะลอกเลียน จะนำไปปฏิบัติก็ตามสบายนะครับ นี่ครับ น้ำเอามาดื่มนะครับ ดื่มเพื่อที่จะล้างไอ้เมือกๆ ในคอเรานี่แหละ เอ้า ผู้ใดต้องการก็เชิญสละลา สำหรับข้อยก็ขอบพระคุณหลายๆ ชื่นชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้นำแน่ <laughs> และอย่าลืมติดตามคลิปดีๆ ที่ข้อยนักบวชนอกเครื่องแบบสิได้นำมาเสนอให้กับพี่น้องหมู่เฮาได้เบิ่งได้รับรู้กันในโอกาสต่อไป